ไฮบริดเข้าใหม่ครับปี สองสิบเอ็ด ปียังใหม่อยู่เลยคุณ คันนี้ไมล์แค่แสนกว่าๆนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย แต่ได้ปี สองสิบเอ็ด นะครับคุ้มค่าน่าใช้และภายในโคตรสวยเลยคุณนะสภาพกริบๆครับนะโหมดเมิดใช้งานง่ายนะครับมีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วเบาะสีดำคอนโซลสีดำนี่แกะให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้ดูจบคุณตัดสินใจได้เลยใครหา Altis Hybrid ครับใน rate แค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สภาพแรกรับแบบโคตรสวยแบบเนี้ยผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาแบบเนี้ยคุณมาจัดคันนี้ได้เลยใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับทุกรุ่นรวมกัน สี่ร้อย คันนะครับแล้วช่วงนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะ สองจุดห้าเก้า เองสำหรับ สี่ ปีครับขอรถปี ยี่สิบ ขึ้นไปเช่นคันนี้นั่นแหละเดี๋ยวหาให้ครับ สองจุดห้าเก้า นะถ้าเป็น หก ปีก็ สองจุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็น ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า ขออภัยครับถ้าเป็น หก ปีจะเป็น สามจุดเก้าเก้า นะ เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า ถึง สี่จุดเจ็ดเก้า ครับแล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับที่เพชรยนต์มีไฟแนนซ์สิบสถาบันการเงินรองรับครับไม่ว่าคุณจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์อยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะผมมีไฟแนนซ์ไปหาครับนะหรือทำอาชีพไหนอาชีพอิสระไหมรับราชการค้าขายอะไรแบบนี้นะครับเรามีตัวเลือกที่ช่วยคุณได้นะหรือติดภาระเยอะอะไรแบบนี้ก็มีตัวเลือกที่ช่วยคุณได้เหมือนกันสนใจนะครับรถมือสองสักคันครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับวันนี้มา พารับชมนะโซนรถเข้าใหม่ครับนะฝ่าย service ฝ่ายช่างมีเข้ามาใหม่หลายคันเลยเมื่อวานเดี๋ยวขอโฟกัสที่คันนี้ก่อนนะครับคันนี้เป็น Altis ครับโฉม new นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีค่อนข้างจะใหม่เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart Hybrid Smart เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ชื่อเรียกเปลี่ยนเนาะจาก Entry ใช่ไหมนะครับปี สิบเก้า ยี่สิบ Entry นะครับจนไปถึงนู่นเลยอะนะต้นต้นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้เปลี่ยนแล้วเป็น Hybrid Smart ครับมันก็จะมีเขาเรียกระบบเพิ่มมานิดหน่อยนะครับจอตรงเรือนไมล์เนี่ยมันจะมีจอเล็กๆหน่อยนะที่เราสามารถปรับปรับได้อะเหมือนกับรุ่นรุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Premium Safety ที่มันมีจอกลางนะครับอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นรุ่น Entry ที่ใช้งานง่ายขึ้นเลยกันนะประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรครับเป็นเก๋งกลางที่ประหยัดน้ำมันครับและมันนั้นถูกครับคุ้มค่าคุ้มราคามาถึงราคาคันนี้ก็คุ้มเหมือนกัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณแสนสี่นะแต่ราคาแค่ห้าหนึ่งเก้าอ่ะคุ้มไหม นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย เฮ้ยผมว่าโคตรคุ้มเลยนะถ้าคุณเครดิตดีนะครับคุณเครดิตดีนะอ่ะสกอร์ A สกอร์ B คุณผ่อนเจ็ดปีดอกเบี้ย สี่จุดสี่เก้า เนี่ยจัดเต็มราคารถคือ ห้าแสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน คุณผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย อ่ะแต่คุณได้ Altis Hybrid อ่ะปีแบบยี่สิบเอ็ดอ่ะปียังใหม่อยู่เลยอ่ะไปใช้งานต่อนะทะเบียนหกเก้าศูนย์หนึ่งครับอันนี้แลกรับเข้าใหม่สภาพดีมากนะคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นแลกรับที่สภาพโคตรสวยเบาะตึงนะครับสภาพดีนะใครสนใจคันนี้ก็ทักมาได้นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ไฮบริดปียี่สิบเอ็ดอ่ะนะครับแบตเตอรี่ warranty หกปีเต็มๆนะครับติดอะไรขึ้นมาคุณเอาเข้าศูนย์ครับเปลี่ยนแบตฟรีนะถ้าในห้าปีแรกเปลี่ยนแบตฟรีพร้อมกับฟรีค่าแรงด้วยแต่ถ้าเกินห้าปีนะครับเสียค่าแรง หนึ่งพันสี่ร้อย ครับเปลี่ยนแบตลูกใหม่ได้เลยนะครับ warranty แบตมันสิบปีแต่ผมการันตีได้เลยคุณใช้ไปสักแปดปีเดี๋ยวแบตมันจะขึ้นว่าเสื่อมนะคุณก็ไปเปลี่ยนฟรีครับจากศูนย์โตโยต้าทั่วไทยนะครับเช่นผมยกตัวอย่างดีกว่าแม่ผมขับนะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริดแบบเนี้ยปีสิบสี่ครับพีอุดนะก็ ประมาณแปดปีครับแบตเสื่อมเขาไปเปลี่ยนรถเนี่ยซื้อที่ศูนย์ศูนย์ที่กรุงเทพนะแต่ไปเปลี่ยนแบตที่ชลบุรีครับก็เปลี่ยนฟรีนะครับเสียค่าแรงพันสี่นะแต่เปลี่ยนแบตลูกใหม่ฟรีเพราะ warranty แบตมันสิบปีนะครับใครสนใจครับรถที่ประหยัดน้ำมันโคตรๆครับแล้วได้เก๋งกลางนะฟังก์ชันครบๆนะครับคันนี้คุณจัดไปเลยผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญานะสนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง โทรเข้าเบอร์นี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมตอบแชทเองผมรับสายเองมาดูด้านหน้าดีกว่านี่โลโก้นะอ่าโลโก้มีขีดฟ้าๆแบบนี้นะไฮบริดแน่นอนนะครับของ Toyota ครับแรกรับเข้าใหม่ครับรถเป็นตำแหน่งหมดสัญญาเช่าปวศูนย์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ daylight ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับอ่าล็อตนี้เข้ามาเนี่ยมีไฟตัดหมอก แต่ปกติสเปคเดิมไม่มีไฟตัดหมอกนะแต่อันนี้เจ้าของเดิมใจดีนะครับติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับสันเลี่ยมคมนะสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยการบุบใดๆนะครับกระจกเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสภาพกริปครับคันนี้นะการันตีว่าคันเนี้ยสภาพสวยนะไฮบริดเข้ามาหลายคันผมว่าคันนี้สภาพดีนะหมายถึงแรกรับอะสวยสุดแต่เดี๋ยวเราปรับสภาพเสร็จก็สวยทุกคันอยู่แล้วนะครับด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับยางปีสองสี่นะแม็กสิบหกครับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยกระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้านะปรับเป็นออโต้ได้แล้วออโต้คืออะไรล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถกลางออกเองมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างครับนะถ้า หนึ่งจุดหก แบบเนี้ย หนึ่งจุดหก มันยังไม่มีนะไอปรับออโต้อะนะออโต้จะมีพวกไฮบริดนะครับพวกไฮบริดถึงจะมีนะแล้วก็พวก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด Sport หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ประมาณนั้นสันเหลี่ยมคมข้างครับสวยๆเลยโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับรับประกันครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์คันนี้สีเฉดเดียวกันหมดทั้งคันนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับสภาพด้านหลังดีๆเลยนะเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วครับโลโก้นี่โลโก้ไฮบริดนะครับโลโก้โตโยต้าแล้วมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะฟ้าๆแบบนี้ไฟท้าย แอล อี ดี light guide ครับสวยๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูคุณจะรู้เลยว่าไฟท้ายมันสวยดีนะด้านหลังครับเปิดท้ายได้สามที่กดค้างตรงนี้กดตรงนี้นะกดค้างรีโมทและดึงสลักในตัวรถมาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันไฟท้ายของแท้ของเดิมครับไทโคอิโตะซีลเรียบๆหัวน็อตไม่มีรอยแกะคันไหขยับเลยนะสภาพกริปนะครับ เอาหารถไฮบริดใช้งานสักคันคันนี้การันตีหนึ่งเลยโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะก่อนถ่ายเช็คให้แล้วนะแล้วก็กระจกเดิมนะครับนะแล้วก็เบาะภายในก็ตึงนะผมบอกเลยคันนี้คุ้มนะใน rate ผ่อน แปดพันเก้าร้อย ครับถ้าคุณเครดิตดีนะราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ไฮบริดอ่ะที่มันน่าตกใจคือมันได้ปียี่สิบเอ็ดไงและที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นคือ เมื่อเดือนที่แล้วผมขายปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ประมาณแสนสองแสนสามไปอ่ะ ผมขายไปห้าสามเก้าอ่ะแต่อันนี้มันใหม่กว่า มันใหม่กว่าเกือบสองปีอ่ะแล้วไมล์มันพอกันอ่ะแต่ผมขายถูกกว่าเดิมอ่ะนะครับคันนี้คุ้มเลยนะไม่รู้ว่าเขาตั้งราคามายังไงนะแต่ผมว่า จริงๆตั้งสักห้าสามเก้าอ่ะก็ขายได้อ่ะนะครับอ่ะเพราะปีมันใหม่ไงนะครับอันนี้ไฟท้ายของเดิมไทยโคอิโตะครับดังนั้นคันนี้นะครับรีบเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับได้ปีใหม่ๆนะครับไมล์ก็แสนกว่าๆนะปกติอยู่แล้วเพราะไฮบริดเขาซื้อมาวิ่งอยู่แล้วนะซื้อมาวิ่งเยอะอยู่แล้วนะแต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์แปดหมื่นคันนู้นเลยนู่นคันนู้นทะเบียนหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะครับปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันไฮบริด Smart เหมือนกัน ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างแต่คันนั้นไมล์แปดหมื่นกว่าราคาห้าสองเก้าคันนั้นผ่อนประมาณ คันนั้นผ่อนประมาณ เก้าพันสองร้อย เก้าพันหนึ่งร้อย เก้าพันสองร้อย นะแต่คันนี้ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ diff กันนิดหน่อยนะแต่สภาพรวมๆเนี่ยผมว่าแลกรับคันนี้สวยกว่านะ นะครับมันช้ำน้อยกว่าแต่ไมล์มันเยอะกว่านะเจ้าของเขาน่าจะขับรักษาอยู่นะนี่อ่ะถาดหลังมีนะยังไม่แกะเลยล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆครับ ด้านหลังโครงสร้างเดิมไม่มีรอยออกไม่มีรอยทำใหม่ครับสภาพดีกริบๆเลยนี่ให้ดู นะครับพยายามรีวิวให้ละเอียดนะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองครับใครสนใจ Altis สักคันนะมาจัดได้เลยคันนี้ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองหนึ่งนะแลกรับโคตรสวยเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา จุดเด่นของไฮบริดเรารู้กันอยู่แล้วประหยัดน้ำมันครับยี่สิบสามโลลิตรนะคุ้มค่าน่าใช้ครับไม่ผิดหวังผมการันตีอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องน่าตกใจอีกหนึ่งอย่างนะเมื่อเดือนที่แล้วผมขายไมล์เนี่ย หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่นเนี่ยไปสามคันนะไฮบริดปียี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ ผมขายไปห้าหกเก้าครับ คันนี้มาห้าสองเก้าเฉยเลยนะครับแต่ที่ผมขายไปมันเป็นสีบลอนด์ไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ด สีเทาดำไมล์หกหมื่นแปดนะแล้วก็สีบลอนด์อีกคันหนึ่งไมล์แปดหมื่นขายไปห้าหกเก้าดูคันเลยปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันแต่คันนี้ห้าสองเก้า หายไปสี่หมื่นน่ะนะครับขายไวด้วยนะเพราะว่าลูกค้าหายเยอะนะครับพวกไฮบริดเนี่ยไฮบริด Smart มันก็น่าใช้กว่าไฮบริด Entry ที่เป็นปียี่สิบนะมันจะมีจอขึ้นมาทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจอที่ผมบอกว่าใช้งานง่ายขึ้นน่ะมันใช้งานยังไงนะครับกุญแจรองรับ keyless แล้วครับกระจกพับข้างปรับออโต้เนี่ย นะตรงนี้มันจะมีตัว A เห็นไหม ถ้าเราตั้งเป็นตัว A เอาไว้แบบเนี้ยนะครับ มันจะล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถกางออกเองแต่ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้มันจะไม่กางออกให้เองนะอันนี้เป็นวิธีใช้ หนึ่งจุดหก ยังไม่มีครับมีแค่ตัวไฮบริดนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดแปด Sport หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport คุณดูภายในดิเบาะสวยไหมน้ำไม้แสนสี่นะแต่คุณดูเบาะเขาดิ นะครับมีรอยย่นนิดหน่อยผมว่าผู้หญิงขับคันเนี้ยน้ำหนักอาจจะไม่เยอะนะทำให้เรื่องของเบาะเนี่ยสภาพมันสวยนะครับแล้วก็ปีเบ็ดนะครับมีอีกหนึ่งจุดที่เขาเปลี่ยนใหม่ นะอันนี้ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ หนึ่งจุดหก นะครับยันตัวไฮบริดรองท็อปท็อปอะไรเงี้ยนะครับนี่ พวงมาลัยเขาจะหุ้มหนังแบบ เรียนตามตรงก็คือเหมือนกับโฉมเก่า ข้อดีคือมันทนนะครับความนุ่มอาจจะลดลงแต่มันทนมากนะอันเนี้ยนะครับเพิ่งเข้านะยังไม่ได้แบบหุ้มพวงมาลัยใหม่แต่สภาพดีมากนะคันนี้ผมว่าเจ้าของเดิมวิ่งเยอะจริงนะแต่ดูแลรักษาโคตรดีเลยนะครับใครสนใจทักมาได้ครับกระจกเป็นออโต้เรียบร้อยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเพลงดังเสียงดังแอร์เย็นนะขออนุญาตปิดก่อนเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ได้นะครับคุณฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้เลยนะรับสายวางสายผ่านตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกไปอ่ะนะตรงนี้เราเป็นเป็นเป็นโหมดเนาะเนี่ยกดตรงนี้ก็จะเปิดนะเห็นไหมผมกดอีกทีนึง อ่ามันก็จะเปลี่ยนนะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะถ้าผมกดค้างล่ะมันจะ mute อ่าเห็นไหมมันจะขึ้น mute แล้วนะที่จอใช้งานไม่ยากนะถึงไม่มีจอกลางแต่ใช้งานไม่ยากครับกดตรงนี้ปรับได้นะแล้วก็ตรงนี้ครับที่จอเล็กๆตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นตัวปรับที่ผมบอกไปอ่ะ เนี่ยมันปรับได้นะมันปรับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอตัวไฮบริดที่เราดูเช็คแบตว่ามันจะเข้ามาเต็มไหมอันนี้แบตมันมีประมาณสามเม็ดเนาะจากประมาณสัก เอ่อแปดเม็ดนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกนะเราก็ปรับโหมดได้เนี่ย นะกดไปปุ๊บมันก็จะมีเปลี่ยนอันอื่นอะไรเงี้ยครับนะครับอ่ะเผื่อใครสนใจเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูเนี่ย อ่าพวกทริปพวกอะไรต่างๆมันใช้งานง่ายขึ้นคุณ นะครับอ่าปรับโหมดอะไรต่างๆรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะครับคันนี้ไมล์แสนสี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะแล้วก็เนี่ยแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto แล้วนะครับกด auto ได้นะก็จะคำนวณแรงลมให้นะครับตรงนี้ครับมีโหมด อี วี มี Drive Mode เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ นะครับ ซี วี ที ไอ เอ่อรู้สึกว่าจะเป็นเจ็ด speed นะนะครับแล้วก็ตรงนี้เกียร์อัตโนมัติเอ่อเบรกมือเป็นปรับไฟฟ้าแล้วกุญแจ keyless ครับกดค้างเปิดท้ายได้ตามที่บอกเนาะเป็นเซ็นเซอร์แล้วเบาะข้างแน่นมากตึงมากคันนี้สวยเลยนะมีกล้องบันทึกหน้าเดิมๆโรงงานมาให้ครับแอร์แบ็กเจ็ดใบคู่หน้าเสา A เข่าคนขับนะคอนโซลสวยเลยนะครับอันนี้คือแลกรับเข้าใหม่ครับคุณ นะคุณได้สภาพนี้เลยนะครับคลิปอะคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยกันนะใครได้ไปคุณคุ้มครับโชคดีไมล์แสนสี่จริงแต่ราคาแค่ห้าหนึ่งเก้านะห้าหนึ่งเก้าผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย แต่ถ้าคุณไหวนะเพิ่มอีกหมื่นนึงไปเอาคันนั้นก็ได้นี่อ่ะเดี๋ยวโฉบโฉบไปดูดีกว่านะครับเดี๋ยวโฉบโฉบไปดูคันนี้คันนี้หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะครับกุญแจผมเอามาแล้วนะครับพี่เขียวคันนี้นะคันนี้ ไมล์อยู่ แปดหมื่นแปดพัน คุณห้าสองเก้าที่ผมบอกไปว่าเดือนที่แล้วผมขายไปไมล์ประมาณเนี่ยปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันเนี่ยไฮบริด smart เหมือนกันเนี่ยนะคันนี้ยังไม่ล้างเลยคุณดูดิช็อคเช็คยังมีเขียนอยู่เลย นะครับคันนี้ ราคาดีนะห้าสองเก้านี่โหเบาะเขาสภาพดีอยู่เลยอะนะครับใบปอศูนย์ห้อยอยู่คุณนะใบปอศูนย์ห้อยอยู่ไม่แปดหมื่นหกครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แปดหมื่นแปดขออภัยนะคอนโซลสวยเหมือนกันนะสภาพดีเหมือนกันนะครับใครสนใจคันนี้ก็มาจัดมาทักได้นะมาจัดมาทักได้นะโอ้โหเจ้าของวิ่งด้วยอ่ะนะมี bib วิ่งด้วยนะครับสามโล นะงานอะไรเนี่ย จี อาร์ ไอ City นะครับอ้าว นะครับใครสนใจทักมาได้นะครับคันนี้น่าจะรถผู้หญิงขับนะเพราะผมเห็นแป้งพับ นะครับหล่นอยู่ตรงนั้น อันนั้นเป็นแป้งพับนะครับแต่งหน้าเนาะนะแล้วก็วิ่งสามโลนะน่าจะผู้หญิงนะครับอ่ะใครสนใจครับทักมาได้นะใบปอศูนย์ห้อยอยู่แบบนั้นคุณดูรถสวยน่าใช้ครับไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน อันนี้แวะมาโฉบนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันต่อโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่านะเผื่อใครสนใจนะครับทักมาได้นะ Altis โฉมนี้ข้อดี มี แอร์แบ็กเจ็ดบายสองมีแอร์หลังแล้วนะนั่งสบายเย็นกันทั่วรถอะแล้วเบาะตึงมากแน่นมากคุณ สภาพกริบเลย นะครับ นั่งสบายแน่นอนนะใครสนใจทักมาได้ครับสภาพสวยแบบนี้ไม่ผิดหวังอ่ะผมเปิดไฟให้แล้วให้ดูนะไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ไหมสวยไหมนะครับสนใจครับ Altis ไฮบริดสักคันมาจัดคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาครับรถสวยน่าใช้ไม่ผิดหวังครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นี่ภายในอย่างสวยอะนะพวกนี้รถประจำตำแหน่งครับมันก็ส่วนใหญ่ก็ขับคนเดียว นะหมดสัญญาเช่าก็เปลี่ยนก็คืนไปอันนี้น่าจะหมดสัญญาสี่ปีพอดีครับเพิ่งหมดเลยแล้วเราก็เอาเข้ามานะสภาพกริปแบบนี้ประวัติศูนย์ครบครับนะคันนี้ไมล์แสนสี่ครับห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันฟรีดาวครับผ่อนเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทโคตรคุ้มเบาะสภาพกริปมากอะนะเอามาเช็คโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างทางด้านหลังครับรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบนะ สปอนเมนอาร์คไล่เรียงกันไปครับ ใหม่มากนะนะคันนี้สภาพดีมากสนใจรีบทักมาด้านบนครับหลังโครงหลังคานะไม่มีรอยบุบใดๆครับใครหาไฮบริดครับไว้ขับประหยัดน้ำมันนะคุณจะไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ก็คุ้มนะเพราะอะไรไฮบริดมันประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรแล้วผมเคยเช็คที่ตัวรถอ่ะ อันนั้นไฮบริดไฮมั้งปีสิบเก้าเขาวิ่งจริงนะร้อยโลล่าสุดเขาวิ่งได้เฉลี่ย ยี่สิบสองจุดเจ็ด โลลิตรมันประหยัดได้จริงนะแต่ถ้าคุณเอา หนึ่งจุดหก อะไรเงี้ยไปวิ่งอ่ะผมว่ามัน มันได้สิบหกโลลิตรอ่ะอันนี้มันได้ยี่สิบสามอ่ะมันจะประหยัดน้ำมันคุณกว่าแล้วตอนนี้ราคามันไม่ได้หนีกันเยอะแล้วคุณนะคุณเอาถ้าคุณจะเอา หนึ่งจุดหก นะคุณเอาไฮบริดปียี่สิบเอ็ดแบบเนี้ยวิ่งได้นานกว่าครับแล้วประหยัดน้ำมันกว่าคุ้มค่ากว่าคุณดูเบาะเขาดิสภาพดีนะคันนี้เหมาะเลยนะใครเอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt นะครับผ่อน แปดพันเก้าร้อย อ่ะนะอ่ะดูหัวน็อตด้านข้างครับไม่มีรอยแกะขันไก่ขยับไม่มีรอยสนิมใดๆกริปมากนะครับรถเดือน April ครับผลิต April ปีสองหนึ่ง นะครับสภาพดีนะดึงสปอนเมนอาร์ฝั่งนี้ให้ดู นี่ สวยๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แน่นอนนะครับรถสวยสภาพดีมีที่เพชรยนต์ครับสนใจคันนี้รีบมาจัดนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มาดูด้านนี้กันบ้าง เดี๋ยวดึงสปอตเมนอาร์ให้ดูคันนี้ล้างแล้วเมื่อวานนะเข้ามาตอนเย็นคันทะเบียนหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดยังไม่ได้ล้างนะครับสปอตเมนอาร์นี่คราบน้ำยังอยู่เลย นะ ใครสนใจทักมาได้ครับคันนี้สภาพดีเพชรยนต์ครับเราคัดรถสวยเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับคัดรถสวยแบบนี้ให้พี่ๆแน่นอนถึงจะเป็นรถเป็นรถมือสองนะแต่เรา เอาเกรด A มาให้หมดแล้วนะครับนี่ หัวน็อตนะครับสภาพดีสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆนะพยายามรีวิวให้ละเอียดครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองสนใจเอาติดมือสองสักคันนะครับซื้อกับตัวจริงครับซื้อที่เพชรยนต์นะแล้วก็ผม เช็คให้ทุกคันอยู่แล้วนะโดยละเอียดนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองมามีใบ cer นะครับการตรวจรถนะครับแต่นะคุณไว้วางใจได้ซื้อรถกับผมนะผมตรวจให้ทุกคันนะคันไหนคุ้มค่าคุ้มราคาเราบอกกันนะครับหรือถ้าคุณจะมาหน้าร้านนะครับทักหาผมก่อนนะจะออกไปต้อนรับพี่ๆด้วยตัวเองนะพาเลือกคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดให้พี่ๆแน่นอนมาเปิดห้องเครื่อง ดูกันนะครับเครื่องยนต์ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ ครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบม้านะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับสีเฉดเดิมนะปั๊มสามปั๊มหนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบๆครับเบ้าโช้คเดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะใดๆนะครับคุณดูเอานี่ ยังไงกริปไหมคันนี้นะผมบอกเลยคันนี้รถสวยสภาพนางฟ้านะแต่ติดไมค์มันประมาณแสนสี่อ่ะแต่แรกรับนี่โคตรสวยอ่ะนะผมเดินเช็คสองคันนะคันนี้สภาพแรกรับสวยกว่าแต่เดี๋ยวล้อหมุนออกไปนะสภาพมันสวยเหมือนกันตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับเราเก็บงานให้นะครับอันไหนอันไหนไม่สมบูรณ์เราเก็บให้หมดนะรับประกันนะครับดูแลให้ดีแน่นอน หัวน็อตไม่มีรอยแกะขันแขขยับเบ้าโช้คเดิมนะครับสภาพดี นะปั๊ม หนึ่ง อาร์ นะครับไฟหน้าโคอิโตะเฉดเดิมเอาคันเนี้ยคุ้มครับนะสติ๊กเกอร์คำเตือนด้านบนอยู่ครบๆครับสปอนเมนอาร์คเดิมๆฝาหน้าของเดิมของแท้แน่นอนนะครับไม่มีรอยแบบเขาเรียกว่าถ้าคุณเปิดมานะคุณเจอตรงนี้เงาเงานะคุณรู้เลยฝาหน้าเปลี่ยนนะครับแล้วก็เช็คเนี่ยตาปั๊มโตโยต้าอันนี้ไม่มีรอยแบบย่นเลยนะครับไม่มีชนหน้าจนถึงฝามาอย่างแน่นอนรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับไม่มีเคาะไม่มีโป๊ะไม่มีทำใหม่ใครสนใจครับ Altis สักคันนะไฮบริดไปเลยประหยัดน้ำมันครับปีสองหนึ่ง ไมล์แสนสี่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะโอ้โหผมบอกเลยว่าราคามันใกล้ หนึ่งจุดหก มากแล้วอ่ะดังนั้นนะครับคุ้มครับแล้วคุณได้ปีสองหนึ่งครับ ไม่ผิดหวังนะคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย ถ้าคุณเครดิตดีอ่ะนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง คุณโทรเข้าเบอร์นี้ add ไลน์ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมตอบแชทเองผมรับสายเองนะครับติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ